มันี่เห็นนอใหม่วันนี่ใช่มันสีอึดยังน้องใหม่อยู่กังดุมแห้งเต็มอยู่ป้าออกพี่น้อพี่น้องน้อใหม่บ่อึดไป สบายดีเดอ้อพี่น้องสบายดีสวัสดีสสดเอฟซีเมื่อนี้มาหาบหนามฮดหมากแตงเนาะพี่น้องมกแตงที่พี่ใหม่ปลูกไว้เนี่ยนเนาะห้าๆก็ได้กเก็บไปสุดเดียวเนาะพี่น้องสุดนี้เดก็กกริมาเก็บแตงเลยเนาะพี่น้องสุดนี้เป็นสุดที่สองที่พี่ใหม่สิเก็บแตงที่ปลูกไว้เนาะบ่ได้ออกมาหน้าลายมนอเนาะพี่น้องสองมื่นแล้วว่ะ เมือว่าหนี่ไปเซ่เมือก่อนอำหน้าซอยบาซูกเนาะมื่อนี่กะสิเห็นเลยเนาะพี่น้องตอนแรกกะสิเขาเมื่อโลกกาซอยบาซูกเนาะพี่น้องมื่อนี่ออกมาบานปูยูนาเนาะพี่น้องบานปูยูนากระเลย่อซื้อมาเก็บมาแต่งเลยเนาะจนใบหย,ยุบ้าน้องเหจใจเนาะหยุบดดหยกดีหยบดียหยกดีเนาะหยุบไทยหยกด๋นะายย มกแตงเข้ากับบางมะมแตงกับบางไปไลยเติมน้ำหนักด้อแม่หนาหอีแตงหายพี่น้อง,งเอ้ยสบายดีพี่น้องหายไปไลเติมนม้ำหนักจ้นะเนาะหายไปไลหท่วยเติมปัสมาเก็บไปไายหน่วยเมื่อไหร่ปะหายไปไล่เติมไก่ทางไล่พอนอเลยจ้ะพอดพอดไปเสียงเลย งไพี่เอามาก่อพี่จนใบมันยุบเน้องเก้ดใจน้ะเขาไปในหุ่นน้องมาเดี๋ยวออกมาหนาหลายหมดจนจะเก็บใบยุบเดี๋ยวออกส่องสมุนไยหยุกเดีวนะมันแห้งเลยแดดแดดดีเนาะนะสวัสดีปลาลูกเหรอป๊อปแดดดีปลาลูกนิวอันนั้นให้เกิดป๊อปโอ้ยชาปีบปโอป คณะใบยนต์โมปกเงาพี่น้องม่ใช่ม่เอ้ท่านจึงปิดหรอกวัดดาว่าจังปิดเฮ็ดเมื่อันมันอยู่ไก่ทางไรเนาะแต่เนาะวัดเมื่อวันสิมีไพ่เก็บเนาะพี่น้องคนย่เพื่อนเด็ดดิม็อบีออกมาหน้าก็มันวันศิได้เก็บเนาะวัดย่างเก็บน้ำหน่วยน้ำได้นะทำหน่อยกเก็บน้ำหน่วย จะลาบุกไปบกบแบบนี้ักแตงเหมือนอ่ะตัวห้ามาถ่ทายคลิปหกันยังไรจุดเนาะมาเก็บไปบวกครึ่งสัมน,นี่นนนไปทันมั้งนฝากแล้วเนาะพ่อเกิดใจซ้องหาพ่อมา เดี๋ยวเกีบแดดเขาจะสิบนะหยพักหนึ่งตกระ่าผักแบบนี้ก็ทเขาก็ได้มีเยวขู่หน่อยมันี่เล้ยสิเก็บใส่ขู่หน่อยเลยแล้วจัางเอาปิ๊กิ๊ดลูกแต็ใส่ขู่ลูกหมาขาวปิดนะพี่ก้อนพี่ก้อนนะพี่นี่มันปิดโซ่ที่นอกมึงอยู่พี่ขหนก้นโซ่กลองนะย่ารวงตหางของเต็มสิ Không đi mọi được mọi người mất người mọi người mọi người đây người mọi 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 พนก็เกเกินแด้ก ane, Wait, ็แด่เกินอีฮ้ยตห้นอีพนดีาเดียวพนน้ำเด่นี่ดูเกเปเก็ยนยเกลอ่ขู่้อกเลยปดเป็นมาดคอยเด้อคอยเด้อคอยได้เครื่อนขาได้ดูหน่อยสัตว์ห่ยใหญ่เห็นมันบางไปิดให้น้องนิโก้องน้อยเดี๋ว้ เอฟซีเบงเอปดีเ uh. มื ah. uh. ม่อไหร่เบงเบงาพีติดเหรอเ้ยไปติดไอ้จับโซ่กอบมันนี่เนาะหนง่า่าย่ยงามเนาะอุ้ยคอยทิม่ิดเลยบววนิ้วนี่มากนี่ดูสองหนดีขตาวน้องติดตัวตีนมเทินีตตั คอยบอเห็นเนี่ยนี่คอยเด้อจะเฉพาะว่าท่านย่าโดาอะไ้เก็บเพื่อใส่ไมแต่หน่วยตึงๆเนา้องก็จะเนาะงามเนาะว้าวเลยท่านยี่ห้อปีดดหน่องถ่ะกล่องในเด้อถ่าโซ่กล่องในเด้อดูถ้าถ้าปิดโซ่กล่องนี่ล่ะจาเผาเก็บเก็บเอาเบิร์ดเด้อเนาะจะได้พวกกินน้องกยจะเนาะพวกเก็บเอาเบิร์ดห้ยซุ้มหน่อยๆมันเป็นใหม่เยอะตัวนี่มา่ะะเก็บ ดีจ้าัวตู้เย็นกับเจกันยังมื่อแบ่งห่น้องอันด้ยน้องหาบอทัศน์ห่น้องอันจะขือนพี่น้องเอยจะเอาเยรดีบ่มวยมันหน่อยบ่อทำหนพอดีด้วยพอดีบ่ าใบำสมิตหายเบิดุดก่อนลาใบไม่เจหน่วยสํเนาะโบเ็นเป็นเท่าไรหน่วยน้ะพี่าะจักไผเก็บกะยังเนาะนีนานี่ยโอพี่เนามันข่อยมากหมักไนเก็บอันนี้คว่แดดนาะกะจะเนาะควแดดข่อยมากินเต็มปมากินมาปูา่มต่คอปูเป็นะทิสุโอ้ยเจ้เกตจตอกไม่แล้วท่โ้เาทางน่ ไปดิ่มที่ดูไปดิ่มพี่น้องโอ้ยตูตูตูดึงขึ้นนดึงขึ้นนะดึงขึ้นไปเลยเห็นงาฮักแล้วจำดินมาฮะอย่าดึงเครื่องมันขาดได้ฮะอย่าดึงเครื่องมันขาดได้เนี่ยเครื่องขาดตายวันที่ตีรู้ปะยันเครื่องขาดเออเวลาเด็ดสนุกด้วยใช่ให้พี่น้องมาเมืองปา ับแล้วดูขาแล้วล่ะป้าพี่น้องสิเต็มขู่เลยเหลือจมางเน่ค่อยนิ้วค่อยคือขาได้ลูกคือขาชิบวได้กินต่อไปอาถือกางแม่เจ้าพี่น้องไปเลยสิขาปเก็บของง่ให้ขคันอะไรกแต่งลาย ไปเก็บบ่อได้เจอแบบต้องเก็บทางคุยน่าจะเขาได้ยุบ่ได้ยืดเข้าไปบุตแดงแม่บุตรแดงกินจูคอยหมุนขาน่ายเป็นขาน่ายหมุนไปเลยไปเลยเป็นซองอัานทางไหน ดย่างทั้งหัวหมางนึงนี่บ่ก็ย่างกับพี่หมางนึงสุดก่อนเขาปลาใบแบบเส้ลายนึงเนาะทางไหนยังไงเนาะทางน้ายืนมือเก็บหมากไปเอาอังล่ะเอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาไปโซ่กล่องเลยล่ะไปโซ่กล่องเลยเนาะซีนวยซีนวยออกมาคือว้าชิดเจ้า มักมักหนึ่งเอาไเยนี่บ่ยังหนาะอยู่เหละได้ลนะป้าป้ามักเดียวด้เมนน่ะป้ามักเดียวเนาะวันนี้เนาะการนำไม่เจือยกำลังสิเปลนใหม่นะพี่ชมือปตีมันก็อย่ประมาณสามื่นเนาะเดี๋ยจะหูหูมักหนึ่งอยู่แต่แบบเออปามเลยนะัระมามื่นเนาะพี่กไดมน้มาโกลองว ว้าลายดิว้าพี่น้องเต็มขู่ว้าเนี้ยเนี้ยเนี้ยว้าวเห็ดว้าบนเฮ็ดจะสีน้ำโซ่จะก่องว้าวนี่ตัหน่วยใหญๆนะว้าเฮ็ดจะเท่าทุกมันบวกเูทุบที่น้องขั้นเท่าคล้ายห่างกัจะกล้า่าดอะไรไหนมึงชุดก่อนกระดายูหกสิแต่ชุดนี้กระดปอีก60สิบตแสนกว่าเลยประมาณสอหน่วยในหาพันเนาะ สองหน่วยหาพันเนาะพี่น้องประมาณสองหน่วยกับสิบบาทเนาะหน่วยเดีสองหน่วยสิบบาทเนาะพี่น้องเขาจะขายหน่วยละหาบาทเนาะน่หละบาทลูกละห้าบาทพี่น้องเจ้หน่อยพี่ใหม่กับสิได้ไปโคดหนามอีูเพราะว่าเขาอยากโคดให้มันสุ่มๆเนาะขันเท่าขันมันบ่พอหนามันกับสิบ่ค่อยเป็นหมากแล้วเนอกจ้ะเนาะปฏิที่ลองไปก็หน่ะปะนี่อยู่วันนี้องมือว่าเห็นหนาบ่็มาแบบตุนแห้งเหี่ยวครับตุนแห้งเหี่ยวเขาบ่ได้๋ยคอยโคดเนาะจเลยนะ ตัดขางมากทั่วเนาะพี่น้องหลังจากที่เก็บหมากแตงเลยเก็บขางหมากทั่วแต่บ่กบาวไว้เนาะบ่หอดห้องห้ามสับเนาะพี่น้องถั่วไปไม่ปลูกเบืองห้องห้ามคนแหละปงก่อนเดี๋ยวจอยกับปงแล,แล้วเราเบาวไว้แล้วเมือ่อยเมื่อเที่ยงก่อนเนาะพี่น้องมากินน้ำก่อนบัดนั้นผู้แดดเพื่อนพี่น้องช่าเมื่อแล้วจังจะเอาบักทั่วไปเอาขางไปใส่บักทั่ว ไคหมาคนข้าวเชียวขาบักนี่ขวบขวบนี่นะเขาลเอาซ้ำเอาไปซ้หน้อวัชีกระดงหนักเลยป้าที่ดอกสีมาหลังกินขอเจ้ามาคีนเอามาข้าวข้าแสบเลยเนาะหมักแป้งเนาะคันแก้ร้ายกรบโบแสบเลย กินพวกมมันอ่อนหอมหวานหมกแตงบมเคยใส่สารบมเคยใส่ปุ๋ยเนาะพี่น้องตัวที่ปีใหม่ปลูกน้ำรังหันยังไหนใส่แล้วปุ๋ยปุ๋ยหน่อยหนึ่งใส่หน่อยเดียวแม่นแต่ว่าตัวนั้นค่ะโบได้ใส่อีหยังเนาะพี่น้องมาเจ้ไปไปนั่งกินอยู่ผมปะบนเตียงยี่มาเนี่ยมากินโอกองน้องเฮ้ยมาลงมากินโซกร่องนี่เขากินไป็นแต่แซ่บแต่แสบเนาะพี่น้อง นนังเนี้ยพอก,กินไปจะแสบน้องเนียอยเอาปัากันอย่าปากด้วสดยสเด้อหนึ่งสองสามอ่อนๆมาให้ถึงกินเลยแสบเหกัน,นหปมาโผลเอะไรนีุ่ดเนี่ยเนาะเนาะีบิเอ้ เป็นปีที่ขอยปูมักแดงรายๆก็มัวนั่งกนินเยนนาะเข้ะขุบเนาะัสดีหายูุมพ่รุภายนักขู่พุนนี่นัก,กู่ตอนทีมปีใหม่ซืมเมะเร็ดพันธ์หักกัเป็นป้นเป็นแซนน่เลยนะชแซนปลายแซนปลายล้กกะคนที่ไห้ก็คือว่าขัดไปคล้ายกับได้อรกนอกเซนหนึ่งเนาะถึงอยู่ปะวะบา่เถืงกับเกือพนนะ่ะ สามเธอิสด้ค่าทึนแต่ว่าข้าบดได้รขายเงนาะพี่น้องปูไปกินเองหมอสมุดบาร้ถังข้าขายห้องิสด้ทึนบอหันเมนไลเนาะอืมหันเเบิดเด้อสามเธออะไรยุทึนทึนเที่ยวซื้อไปว่าหมากองเลยก็หาพันเนาะช่วงหน่หาพันพอซื้ออะไรจะกี่อันนี้จะกี่ซองหนึ่ยหาพันหน่วยมากคนนอืมพยายามมันไม่แพงเนาะนยนึงเท่าไรเนะ นึ่งสพันเนาะนึ่งพันตะกี้นึ่งสอพันก็ได้นอยหน่อยะใช่ไหมพันหนึ่งตะกี้ฮะมักปลูกใบมักนาเนาะเฮีงปลูกใบมักนาแต่ก็ปลูกใกินพวกกินทอดนมกินอยก่อน บ้านบ่บ้านกอบบ่บ้านกอบเออมีเอฟซีคอมเมนต์มาเอาไปพัดพัดแตะมาเลยจ้ะไใส่หมูใส่ยังกันเลยมะแตงที่ไหนอขืเคยใช่ป่ะคือมันก็เป็นกับเข้าพัดนี่แหละแต่พ่เอฟซีคอมเมนต์มาอันนี้เอาไปพัดใส่ใส่หมูหันเสษใส่หมูใส่ไก่ใส่ยังกันพัดไแตะเนานะชิดายบอลมีหมูนาะพี่เนาะขั้นมีหมูสิพัดอยู่ อยู่เือนบ่มีหมูม่อยเคยพัดช่องเถือ่ one, ออยู่เือนเหรอน้องแม่แั่แม่แม่แม่อาจิดได้กินแต่ว่าทีปลาลุกพี่น้องพ่อแม,ม่ปลาลูกลูกแบบลูกมาจากที่เสียงลูมาจากลูกมาทางนี้ถ้าเราล้างพองเหมือนช่างนั้นถ้าเขาเป็นจะสีชน่าจะมานะหนักถ้าเราพองทางนี่มันก็เห็นยังลูพี่เป๋ป๋อ นึไปอยอะคือร้บวโพงขันคนเก็บมาก่อนนั่งในร้านเอาเลยนะเพราะว่ามังมือที่แม่เก็บก็คือมือก่อนปลาแบบแบบเล่ย์เนะพีน่ะแต่ว่าือนีมนคนเก็บเอานันกะจังยังหมด้านะาเเกิ้ลันดาอยู่เบองหนก็ได้ บ๊อบามาแลแซบนังแซบข้าวหนามาหนาแล้วเลยจ้ะหวนาบ้านอยู่บ่บ้านบ้านกรอบเนาะบ้านกรอบเนาะพี่น้องยังบอบบี้บอบบี้อันนี้ไปเคียนข้วเนท่นไมามาใช้เผมาสีมแต่งแล้วเนาะขับเรือขนรอรบ่ เอาแล้วนมไม่ไม่เลยนมไม่ไม่ล้นะนี่นมไม่ไม่ได้วนมไม่ไม่เลยเอาแกงปับเก็บมาเอกไปขายหมเก็บมาไว้กินเก็บมังแกเยาาขไห่อยข้งเตา้นขาเก็บขขาไ กับเมื่อกินเนี้อจะทำไมู่กจะเมื่อก่อนี่นเปลี่นยนเมื่อแบ่งให้ยหลงอันเดียวทางแดดมันซีดทางแดดคงมาแต่เรื่องทราบปีปีไห่เราเคยปลูกกับเราเคยปลูกแต่งเป็นขนาดนี้เนาะอ,อุ้ยน้องอปีน่ะฮะปลูกอยู่เซนเทบอ่อะไรตัวนี้ปลูกอยู่เซนเทบ่เคยได้กิน,กนบอป่ะเอยปลูกอยู่อันนี้นะเด<ร>ือดใจกปุตตาเาหัน,น,นดี เมปีหน้าปูกอยู่กบะตาหักโบไลซำนี่เนาะแต่ข้าวโมท่านในเห็นยูทูเนาะพี่เนาะหักโบไลปันนี้อี๋ป้าเบียมาเลี้ยงโถโถหมกแก๊ปโถ่โถหมวแก๊ขายกันได้พันเติมได้เอาแม่คนละมากีพี่เลือกไวแล้วมอ่อนมแซ่บยดกวงกระจิดแล้ปะวายหนี่นี่คือซีมังกอบ้านอยู่อ่ะ อืมครับแบบนั้นอืมตัวนี้อย네 mm ู่ในน้ำใส่ต้นชีสเดีหมากนี่จะหมากงามๆนะข้าวปกนะอืมข้าวหมากงามๆนะอืมข้าค้ายๆทำเป็หมากกับใบเงามตอนนี้หมากงามๆกับนี่หมากบังามกับนี่มากมันเป็นไม้มันก็งามถ้าหมากปลายมันก็บังามแต่กาสหรับินี้กสีตจบเพียงสานี่เนะพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหนะ้าบ๊ายบาย